Theycallmemeaow สวัสดีฮะ นี่คือรายการ clubfooday รายการที่จะไขข้อสงสัยในทุกๆเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ โดยการสุ่มโทรถามพี่ๆแฟนคลับนะฮะสำหรับหัวข้อที่สงสัยกันมากที่สุดในช่วงนี้ ก็คือใครคือหน้ากากทุเรียน และหน้ากากอีกาดำนะฮะ ดังนั้นเราจะเริ่มโทรหาพี่ๆกันเลย เอาล่ะ มาเริ่มกันที่คนแรก
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีฮะ นี่กังฟูเองนะฮะ ตอนนี้พี่กำลังอยู่ในรายการ clubfooday ไม่ทราบว่าสะดวกคุยสักครู่ไหมฮะ
ค่ะ
ขออนุญาตบันทึกการสนทนา พร้อมกับคำถามสำคัญหนึ่งข้อได้ไหมฮะ
เอาได้ค่ะ
คำถามที่ว่านั้นก็คือ พี่คิดว่าใครคือหน้ากากทุเรียนฮะ
หน้ากากทุเรียนเหรอคะ
ติ๊กตอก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 
ทอมพี่ทอมวงรวม39ค่ะ
พี่ทอมวงรวม39นะฮะ และใครคือหน้ากากอีกาดำฮะ
พี่เอจิรากรค่ะ
โอเค อีกคำถามหนึ่งนะฮะ พี่เศร้ากับกังฟูใครหล่อกว่ากันฮะ
กังฟูรอกว่า
แน่นอนอยู่แล้วฮะ โอเคฮะ ขอบคุณสำหรับการร่วมสนุกมากๆเลยฮะ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
มากันที่สายต่อไปกันเลยนะฮะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีฮะ นี่กังฟูเองนะฮะ พี่คิดว่าใครคือหน้ากากทุเรียนฮะ
ไม่เคยดู
อุ้ย งั้นใครคือหน้ากากอีกาดำฮะ
ไม่เคยดูครับ
ทายมาก็ได้ สุ่มมาเลยฮะ ใครก็ได้ฮะ ในโลกใบนี้
ใครก็ได้
ประเทศไทยใครก็ได้
อืม ใครดีอ่ะ
ฮะ
อืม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 กวางใครคือหน้ากากอีกาดำ
ใครนะฮะ
ใครดีอ่ะมียังเหลือใครให้เลือกบ้างอ่ะ
ใครก็ได้ ประเทศไทยใครก็ได้ฮะ
อืม เอาพี่ปูแบ็คเฮละกัน
พี่ปูบักเฮดนะฮะ โอเคฮะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการร่วมสนุกมากๆเลยฮะ สวัสดีฮะ
ค่ะ
ไปเลยไปเลยไปกันที่สายต่อไป โอ้โห แต่ละคนทายไม่เหมือนกันเลยนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าสายนี้จะตอบว่าเป็นใคร
ฮัลโหล
สวัสดีฮะนี่กังฟูเองนะฮะ โอ้โห ตัดสายเลยนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เสียใจก็ได้ฮะเดี๋ยวเราไปกันที่สายต่อไปกันเลยฮะ
ฮัลโหล
สวัสดีฮะนี่กังฟูเองนะฮะ
ค่ะ
มากันที่สายต่อไปกันเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะนี่กังฟูเองนะฮะ
เมื่อไหร่น้องกังฟูจะออกหนังสือเหมือนพี่เจ้าคะ
กังฟูยังไม่ได้ทำเลยฮะว่าแต่ว่ากังฟูจะเป็นฝ่ายถามไม่ใช่เหรอฮะ เอาละฮะคำถามที่ว่านี้ก็คือพี่คิดว่าใครคือหน้ากากทุเรียนฮะ
ครับทีม
ทับทิม ทับทิมเป็นหน้ากากทุเรียนเหรอฮะ โอเค
นะ
แล้วหน้ากากอีกาดำล่ะฮะ
ตะกล้อง
หน้ากากอีกาดำคือตากล้องนะฮะ อีกคำถามหนึ่งฮะกังฟูกับพี่เศร้าใครหล่อกว่ากันฮะ
นะ กังฟูอยู่แล้วครับ
ใช่แล้วฮะโอเคฮะขอขอบคุณสำหรับการร่วมสนุกมากๆเลยฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
มากันที่สายต่อไปนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่ๆเขาจะทายว่าเป็นใคร สวัสดีฮะ
ค่ะ
นี่กังฟูเองนะฮะ
ค่ะ
คำถามที่ว่านั้นก็คือพี่คิดว่าใครคือหน้ากากทุเรียนฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊งั้นหน้ากากอีกาดำละฮะ
ก็ไม่รู้
งั้นเอาใหม่กังฟูกับพี่เศร้าใครหล่อกว่ากันฮะ
ทั้งคู่
อ้าวฟูไม่หล่อกว่าเหรอ
ฟูน่ารักไง
โอเคฮะขอบคุณสำหรับการร่วมสนุกมากๆเลยฮะสวัสดีฮะ โอเคไปต่อกันที่คนต่อไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะนี่กังฟูเองนะฮะตอนนี้พี่กำลังอยู่ในรายการ clubfooday
ค่ะ
คำถามที่ว่านั้นก็คือพี่คิดว่าใครคือหน้ากากทุเรียนฮะ
อุ้ย
อุ้ยละฮะ
ไม่ทราบค่ะ
โอเคฮะงั้นหน้ากากอีกาดำละฮะ
อีกาดำ อืม ไม่ทราบค่ะ
โอเค งั้นเปลี่ยนคำถามใหม่ พี่เศร้ากับกังฟูใครหล่อกว่ากันฮะ
กังฟูค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว สุดยอดไปเลยฮะ โอเคฮะ ขอบคุณสำหรับการร่วมสนุกมากๆเลยฮะ สวัสดีฮะ
ฮะ
ไปเลยไปเลยไปกันที่สายต่อไป
ฮัลโหล
สวัสดีฮะ นี่กังฟูเองฮะ
ค่ะ
คำถามที่ว่านั้นก็คือ พี่คิดว่าใครคือหน้ากากทุเรียน
อะไรนะ
ใครคือหน้ากากทุเรียนฮะ
ทอม
แล้วหน้ากากอีกาดำล่ะฮะ
เอ๊ะอะ
โอเค แล้วกังฟูกับพี่เศร้าใครหล่อกว่ากันฮะ
กังฟูแน่นอน
เย้ โอเคฮะ ขอบคุณสำหรับการร่วมสนุกมากๆเลยฮะ สวัสดีฮะ ต่อไปเลยฮะ คนต่อไป คนต่อไป
ฮัลโหล
สวัสดีฮะ นี่กังฟูเองนะฮะ
โอเคว่ามา
คำถามที่ว่านั้นก็คือ พี่คิดว่าใครคือหน้ากากทุเรียน
<laughs>
เงอเฮอเฮอเฮอ เงอเฮอเฮอ
เออ มีจับเวลาไหม
ไม่มีฮะ ไม่มีรางวัลด้วยฮะ
มีรางวัลด้วย ทุเรียนเหรอทุเรียนเอาเป็น ไม่อยากเหมือนคนอื่นนะเอาเป็น
ไม่อยากเหมือนคนอื่นด้วยนะฮะ
มีใบไหมมีใบไหม
ไม่มีฮะ เพราะว่ากังฟูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอบตอบงั้นพี่เราเป็น ตอบ พี่โตชิลิกแล้วกันเนาะ
พี่โต้ชีลิกนะฮะ
อีกาดำเหรออีกาดำอีกาดำชื่อว่า เป็นนักร้องนำวงโมทีฟ
วงโมทีฟ
เหมือนตากล้องอะเหมือนตากล้องเลย
เป็นใครนะฮะ
เป็นโมทีฟเลย
เป็นโมทีฟเลยนะฮะ อีกคำถามหนึ่งพี่เศร้ากับกังฟูใครหล่อกว่ากัน
จริงๆแล้วอ่ะความหล่อพี่ก็ให้พี่เช่านะแต่น้องกังฟูก็น่ารักนะ
เออ เหรอฮะ ยังอุตส่าห์เมตตาก็ขอบคุณมากฮะ โอเคฮะ ขอบคุณสำหรับการร่วมสนุกมากๆเลยฮะ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
โอเค ไปต่อกันที่คนถัดไป
เธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใครเมื่อฉันเหงามีสิทธิ์ไหมได้พบเธอ
ได้พบเธอ เธอยังมีฉันแต่ไม่รู้
เธอยังมีฉันแต่ไม่รู้ทำไม
ทำไม
ชีวิตฉัน
คือไม่มีการรับสายเกิดขึ้นนะฮะเราไปต่อกันที่สายถัดไปกันเลยฮะ
ฮัลโหล
สวัสดีฮะนี่แม่อ๋อแม่ของตุดหมึกหรือเปล่าฮะ
อุ้ย ใช่ค่ะ
นี่กังฟูเองนะฮะ
เอ๊ะ
ตอนนี้
กังฟู
ใช่แล้วฮะตอนนี้แม่อ๋อกำลังอยู่ในรายการ clubfooday ไม่ทราบว่าสะดวกคุยสักครู่ไหมฮะ
อ่ะฮะ สะดวกค่ะ
ขออนุญาต
รายการอะไรนะ
clubfooday
อ๋อเหรอ
clubfooday ฮะ
จ้า
ขออนุญาตบันทึกการสนทนาพร้อมกับคำถามสำคัญหนึ่งข้อได้ไหมฮะ
ว่าไงครับ ได้ครับ
คำถามที่ว่านี้ก็คือพี่คิดว่าใครคือหน้ากากทุเรียน
ใครคือหน้ากากทุเรียน
ใช่แล้วฮะ
หน้ากากทุเรียนจะต้องเป็นหมอนทองหรือไม่ก็ชะนีอ่ะเดี๋ยวนะ
โอเค
หน้ากากทุเรียน
นะใครคือหน้ากากทุเรียนหมอนทองนะฮะ และหน้ากากอีกาดำละฮะ
หน้ากากอีกาดำ เอ๊ะจิรากร
หน้ากากทุเรียนคือคุณหมอนทองหน้ากากอีกาดำคือเอ๊ะจิรากร ขอเพิ่มเติมอีกคำถามฮะ
ครับ ได้ฮะ
พี่เศร้ากับกังฟูใครหล่อกว่ากัน
กังฟูครับ
แน่นอนอยู่แล้วฮะ
<laughs>
โอเคฮะ
อันนี้คือกังฟูกังฟูต้องหล่อมาก
แน่นอนอยู่แล้วฮะโอเคฮะขอบคุณสำหรับการร่วมสนุกมากๆเลยฮะสวัสดีฮะ
ครับ ค่ะ สวัสดีครับ
มากันที่สายต่อไปกันเลยนะฮะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีฮะนี่กังฟูเองนะฮะคุณแม่น้องมีมีหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
น้องมีมีอยู่ด้วยไหมฮะ
อยู่ด้วยค่ะ
คำถามที่ว่านั้นก็คือพี่คิดว่าใครคือหน้ากากทุเรียนฮะ
อ๋อบอกแล้ว
พี่เทานะ
ใครนะฮะ
พี่เทา
พี่เทา พี่เทา พี่ทอมโอเคฮะแล้วใครคือหน้ากากอีกาดำฮะ
ไม่รู้ ไม่
โอเค พอดีว่ากังฟูฟังไม่รู้เรื่องเอาเป็นว่ามีคำถามให้กับน้องมีมีนะฮะ น้องมีมีคิดว่าพี่เศร้ากับกังฟูใครน่ารักกว่ากัน โอ
สองคนเลยค่ะ
ทั้งสองคนเลยนะฮะโอเคฮะขอบคุณสำหรับการร่วมสนุกมากๆเลยนะฮะสวัสดีฮะ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะฮะมาที่คนต่อไปกันเลยนะฮะ
ฮัลโหล
สวัสดีฮะ นี่กังฟูเองนะฮะ ตอนนี้พี่กำลังอยู่ในรายการ clubfooday ไม่ทราบว่าสะดวกคุยสักครู่ไหมฮะ
ฮะใครแกล้งกูเนี่ย
กังฟูเองฮะ
ไม่เชื่อใครอ่ะ
ขออนุญาตบันทึกการสนทนาพร้อมกับคำถามสำคัญหนึ่งข้อได้ไหมฮะ
ใคร ค่ะ
คำถามที่ว่านั้นก็คือ พี่คิดว่าใครคือหน้ากากทุเรียนฮะ
ใครกินหน้ากากทุเรียน
ใช่แล้วฮะ
ต้องไปซักกุ้งแน่ๆเลย
ต้องเป็นตากล้องแน่ๆเลยนะฮะ และหน้ากากอีกาดำละฮะ
หน้ากากอีกาเหรอ หน้ากากอีกาน่าจะเป็นพี่เฝ้าแน่ๆเลย
ต้องเป็นพี่เศร้าแน่ๆเลยนะฮะ โอเคคำถามสุดท้ายฮะ พี่เศร้ากับกังฟูใครหล่อกว่ากัน
ลำบากใจอะเนี่ย
ไม่ต้องลำบากใจเลยฮะ มีคนที่หล่อโดดเด่นออกมาอยู่แล้ว
อืม
มีตัวหนึ่งหล่อมากๆ
หลอกคนละแบบได้ไหมอะ
ฮะ
หลอกคนละแบบ
โอเคฮะ เป็นคำตอบที่ยอมรับได้ ขอบคุณสำหรับการร่วมสนุกมากๆเลยนะฮะ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเป็นใคร เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าพี่ๆสงสัยเรื่องไหน อยากให้clubfooday หาคำตอบให้ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามฟูยังฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อฟัง เรื่องราวสนุกถูกใจ น้องฟู เจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อฟู ชื่นใจ ทุกคนติดตามเรื่องราวของแมวทุกวันมานั่งฟัง ชอบฟูรักฟูก็ต้องมาดูทุกวันนะ พี่เสาก็มาตากองก็มีอยากพามาฟังเรื่องราวสนุกถูกใจน้องฟู เจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อฟู ชื่นใจ ทุกคนติดตามเรื่องราวของแมวทุกวันมานั่งฟังชอบฟูรักฟูก็ต้องมาดูด้วยกันนะ รับรองว่ามีความสุขไม่เบื่อนอนหลับฝันดี